ศีรษะก่อนนะโยมนะ พี่มหาชุมพลไปไหนอะนะ พี่มหาออสไปไหนมหาออสเนี่ยไม่เห็นหน้าเลย นี่กลับแล้ว เอาหลวงพ่อข้างในครับที่มนต์ชยันโตครับหลวงพ่อครับ โยมภาวนานะ อุปคุตโตจะมหาเถโรมหาราโภภวันตุเตอุปคุตโตจะมหาเถโร มหาราโภภวันตุเต นมัสการครับหลวงพ่อดีเลก ขอให้ข้าพเจ้าจง ขอโชคลาภอันยิ่งใหญ่ จงมาเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเทิน อุปคุตโตจะมหาเถโรมหารา หลวงพ่อข้างในชยันโตด้วยครับหลวงพ่อครับ ไม่ออกมาข้างนอกเหรอ ปล่อยไปดูดิ เอาประทัดจุดด้วยนะครับประทัดอยู่ไหนอะใครจุดประทัด ฮะ
ลมหรืออธิษฐานเอาไว้นะยังเทไม่เสร็จนะโยมนะอีกหลายที่เลย นะอีกหลายที่เลยคุณชัชวานไปไหน โยมขอทางอาจจะโยมภาวนาไปเรื่อยๆนะ
เอาใครเอาเลขหางประทัดมาให้หน่อยเร็ว
อุปคุตโตจะมหาเทอุปคุตโตจะมหาเทโรมหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภ วันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร อุป
ตอนนี้จะเทส่วนตัวนะ
คุตโต จะมหาเทโร
ส่วนตัวนะส่วน
มหาคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภ ภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภ เทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเทโร มหาลาโภภวันตุเม
กินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
อุป คุตโตจะมหาเท โร มหาลาโภ
ปทากินานิกตวานรปันตัน
ภ วันตุเม อุป
ปทากิเน
คุตโต จะมหาเท
ช ยันโต
โร
โพธิยาโมเล
มหาลาโภ
สากยานังนัน
ภ วันตุเม
ต
อุป
โนเอวังตวังวิช
คุตโต จะมหาเท
โย
โร
โหหิช
มหาลาโภ
ยันตุชย คาเรอปราชิตาปัลลังเกสีเส
ภวันตุเม อุป คุตโตจะ
ตอนนี้กำลัง
ปทวิ
มหา
เทช่ว
โภ
เท
งฐานนะโยมช่วง
โร
อภิเส
ฐาน
มหาลาโภ
เกสาพระพุทธานังอาคัป
ภ วันตุเม
ตัวปะโม
อุป คุตโตจะมหาเท
ทติสุนาคาตังสุมังคารัง
โร มหาลาโภ
ปาทังโส
ภ วันตุเม
ติตังสุขันวสุมาโหตัวจะกายกัมมังวาจา
อุป คุตโตจะ ภวันตุเม อุป
ปทากินังปทากินังมโน
คุตโต จะมหาเท โร มหาลาโภ
กัมมังปณิ
ภ วันตุเม
ปทากินาป
อุป คุตโต
ทากินานิกตวานร
จะมหาเท โร มหาลาโภ
ปันเตปทากิเนช
ภ วันตุเม
ยันโต
อุป
โพธิยา
คุตโต จะมหาเท
นังนันทิวัต
โร มหา
โน เอวังตวังวิชโย
ลาโภ ภ
โหหิช
วันตุเม
ยันตุชย
อุป
คาเรอป
คุตโตจะมหาเท
ราชิตาปัลลังเกสีเส
โร มหาลาโภ
ปทวิโภคาเรอภิ
ภ วันตุเม
เกสาพระพุทธานังอาคัปปะโต
อุป คุตโต จะมหาเท โร
ปะโม
มหาลาโภ
คาริสุปทากินังกาย
ภ วันตุเม
กัมมัง กัมป งปทาทินังปทาทินัง กัมมังปณิทิเตปทาทินาปทา นิกตวานรพันตัน ปทาทิเนสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกันจะยังพลังอรหันตานังสเตเจนรัก พันธามิสัพพะสุวนาภัตยะขภูตันปาปะคานิวารณาปริตาสา
เดี๋ยวแป๊บ
นุภา นาหันตวาเตสัง
โยมจะเท บัวเข็มแล้วนะโยมนะ
ปัตเวนะปัต
อธิษฐานไว้โยม
ยะกะวะ
สุดท้ายแล้วโยม
นัง นิวารณาปริ
หลวงพี่เบียร์ก็จำชื่อได้มั่งไม่ได้มั่ง นะอาจารย์เชิญจ้าโอ้โหญาติโยมเยอะมากๆเลยโอ้โห ทำมาเยอะแล้วใครทำ200กล่องไปยิ้มให้หนึ่งองค์เอา ทำบุญตรงนี้จ้ะ200 200โยมใส่เลยจ้ะใส่เลยจ้ะ หมดแล้วตู้แค่หมดปากแก้วโยมต้องไปเรียกนะเรียก2,000ทอน100เอาพี่เอดู หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ้ เราต้องหาแล้ว โยม
เผาถ่านเพื่อแก้ เอาหมดแล้วหมดเลยฉีกจีวรหลวงพ่อเจ้าคุณบัวทองเลย ถอดสังกติมาเอา
ฉีกจีวรหลวงพ่อเลย
ไม่มีอะไรแจกแล้วโยมหมด
หลวงพ่อสักทีครับ จะได้ตื่น
เงียบสงบ เอาเปิดเพลงหลวงพ่อเจ้าคุณบัวทองเลยเนี่ย
วัดนี้ก็มีการตรวจสอบ
เปิดเบาๆ
รอบพระอุโบสถเนื่องในวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา
โยมยังไม่กลับเลย
ไหนนะครับ อันนี้จะเขียนว่ามั่งมีมั่งมีอ๋อ59874อ๋อ
ใจนี้
อันนี้คือ มั่งมีมั่งคั่ง นี่คือเลขของวันนี้ เขาจะมีแจกทานนี่น่าจะเป็นเจ้าภาพ น้ำมัน และข้าวสาร ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปรมัยยิกาวาส ข้างหลัง จะเป็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่กำลังข้ามกัน
ปณิทิเตปะทาทินาปะทา นิกา